น้าอ้อยนี่เป็นอ่าน้องสาวคุณแม่ครับก็
ค่ะ
อืม
ก็ก็ที่จริงเจอน้าอ้อยมาตั้งแต่คือผมเกิดมาก็น้าอ้อยก็เลี้ยงผมมาด้วยนั่นแหละครับก็วิ่งเล่นกันมากับลูกสาวน้าอ้อยน้องเพลง
อืม เป็น เป็นน้าคนหนึ่งที่ผูกพันมากเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเราสนิทกันมากเพราะว่าคุณแม่กับอ่าน้าอ้อยเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องที่ต่อกันมาแล้วก็เวลาตอนเด็กก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
มีอย่างนั้นแล้วก็แต่ว่าพอโตมาก็ผมเริ่มทำงานก็ก็ไม่ได้เจอกันห่างกันไปช่วงหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่จะเจอลูกสาวน้องเพลงเนี่ยเจอบ่อยๆก็มีการแต่ว่าพอระยะ
ค่ะ อืม
สามสี่ เดือนนี้มาก็อ่าทราบมาว่าน้าน้าอ้อยเนี่ยเป็นเริ่มมีอาการของโรคหัวใจที่จริงน้าอ้อยเป็นโรคหัวใจมานานแล้วนะฮะแล้วก็พอเป็นโรคหัวใจแล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วย
ค่ะ อา อืม แต่เพิ่ง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา คือเขาเพิ่งทรุดลงไป
ก็เพิ่งล่าสุดเนี่ยเอ่อไปไปถ่ายรายการเอ่อเสือสิงห์กระทิงซ่าตอนนั้นเอ่อเสือสิงห์กระทิงแซ่บเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มตอนนั้นป่วยแล้วนะฮะป่วยแล้วแต่ว่ายังอยากทำงานอยู่
อืม อืม
เราก็ที่จริงก็ลูกน้องๆก็ก็ห้ามแล้วว่าไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวน้าเองเขาก็อยากทำงาน
อืม
อา
แล้วก็แล้วก็เนี่ยครับก็เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณเกือบเดือนนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกจนกระทั่งเอ่อเมื่อวาน
ค่ะ อืม
ถึงก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ที่ทางทางลูกๆหลานๆแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยได้เข้าไปเข้าไปดูทุกวันเข้าไปเข้าไปดูเพราะว่าความดันชีพจรก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่คุณหมอก็บอกบอกว่าให้ให้ญาติมามาอยู่
อืม ค่ะ
คือเมื่อวาน
ข้าง
อืม
พี่ปั้นก็อยู่ด้วยวินาทีสุดท้าย
ๆเมื่อวานเมื่อวานผมเนี่ย
ฉันว่าต้องดับอีกแน่ๆเลยเพราะเรา
ผม คือคุณแม่โทรมาตอนประมาณบ่ายสองบอกว่าน้าอาการไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยผมก็ผมก็วิ่งวิ่งไปวิ่งไปแต่ว่าผมถึงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎพอดีแล้วคุณน้าก็เสียพอดีแต่ว่าทางคุณแม่แล้วก็เอ่อลูกสาวลูกชายแล้วก็ตัวน้าโต้งสามีน้าอ้อยก็ญาติๆก็อยู่กันครบ
ค่ะ อืม อย่างอย่างช่วงที่
ญาติพี่น้องครบ
คุณน้าป่วยอะ ป้ามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณน้า หรือว่าให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างไหมคะ?
ตอนตอนน้าอ้อยป่วยปั้นจั่นปั้นจั่นได้คุยโทรศัพท์น้าอ้อยนะครับแต่ว่าตอนตอนที่ไปเจอเนี่ยน้าอ้อยก็เข้า
ค่ะ
ไอ ซี ยู ไปแล้ว
อืม
อืม
นะฮะเข้าไป ไอ ซี ยู ไปแล้วแล้วก็เอ่อตอนนั้นตามความเข้าใจก็คือน้ารับรู้แต่ไม่มีแรงที่จะโต้ตอบ
อืม
นะฮะก็ก็ตอนนั้นก็อาการก็อยู่ ไอ ซี ยู แล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
อย่างการคุยโทรศัพท์ตอนนั้นเป็นการให้กำลังใจเขา หรือว่าเป็น ก เป็นการเล่าสู่กันฟังว่า
ก็เป็นเป็นการให้กำลังใจเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้น
อืม
น้าก็โทรหาคุณแม่ค่อนข้างบ่อย เพราะว่า
ค่ะ
ก็บอกว่าแบบเจ็บ เพราะว่ามันมีโรคอื่นด้วยครับ บอกว่าเจ็บแบบกินไม่ค่อยไหว
อืม
กินอะไรก็ไม่ลงอะไรแบบเนี้ยคือ
อืม
คือทาง ทางคุณแม่ก็บอกพยายามแบบให้กำลังใจบอกว่ายังไงยูก็ต้องกินนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็บอกว่าแบบให้ ตอนได้ที่คุยก็บอกว่าแบบ เออ เป็นกำลัง แบบเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ให้ ให้ ให้น้าอ้อยสวดมนต์เยอะๆ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่า
อืม
เพราะว่าที่จริงตอนนั้น รอบๆเราก็ให้กำลังใจเขาแหละ แต่เรารู้แล้วว่ามัน มันค่อนข้างไปในทิศทางที่มันแย่แหละ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขายังอยากทำงานยังอยากถ่ายละครอะไรอยู่ไหม
แน่นอน ผมก็เห็นว่าน้าอ้อยยังอยากทำงานอยู่ เพราะว่า เพราะว่าคือคนที่เคย เคย เคย เคยทำงาน เป็นคนทำงาน แล้วก็เจอ เจอคนเยอะ เจอสังคมอะไรแบบเนี้ย อยู่บ้านก็เบื่อเนาะ เพราะตอนหลังก็
อืม
retire แล้วก็รับละครบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนก่อน ผมว่า
อืม
หลายคนไม่รู้ แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยแหละ
อืม อย่างตัวน้องเพลงเอง ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องเพลงบ้าง
อ่า ปั้นจั่น ปั้นจั่นอยู่กับเพลงตลอด แล้วก็เพลงก็
ค่ะ
เพลงกำลังใจดี ตอนนี้คง ตอนนี้คงยังไม่ได้มีเวลาเศร้า เพราะว่าเรื่องพิธีเตรียมงานอะไรแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าก็ได้บอกพัดสามีเพลง แล้วก็เพื่อนๆเพลง
อืม
หรือตัว ตัวปั้นจั่นเองก็หลังจากงานทุกอย่างมันเสร็จไปหมดแล้วอ่ะ ก็ทุกคนก็พยายามที่จะ แฮงเอาท์กับเพลงเยอะๆเพราะมันคือช่วงเวลานี้มันต้องช่วยให้กันผ่านผ่านไปด้วยกัน
อืม อืม
เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ตอน
อือ ๆ
คือไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าคุณแม่ตอนเสียคุณตาคุณยายไป เพราะตอนช่วงงานศพเนี่ยเขาจะไม่มีเวลาเศร้าอ่ะ
ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะดาว
อืม
นะฮะ ก็ ก็ ก็ต้องดูแลกันไปแหละเพราะว่าเป็นบ้านที่เราก็สนิทมาก
อืม
แล้วก็
อืม
ที่จริงโตมากับเพลงเนี่ยเหมือนพี่น้องกัน
อืม นี่ก็ถือว่าไม่ได้จากไปแบบกะทันหัน เพราะว่าทุกคนก็เหมือนกับแบบเตรียมใจไว้แล้ว
มีเวลาได้ทำใจ
มันก็ มันก็ไม่เชิงกะทันหัน แต่สำหรับญาติๆลูกๆเองเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างเร็วไปหน่อยอ่ะเพราะว่าน้าเพิ่ง
อืม
หกสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ที่จริงมันมี timing ที่ควรที่จะแบบว่าอยู่ อยู่อีกนิดนึงได้นานกว่านี้อะไรแบบนี้ แล้วก็อาจจะไอ้เรื่องวิ อืม ไม่รู้เหมือนกันก็
อันนี้เข้าโรงพยาบาลครั้งล่าสุดที่แบบก่อนเสียนี่เข้าไปอยู่กี่วัน
อ๋อ เกือบ โห
คือตอนตอน
เกือบสามอาทิตย์นะฮะ เกือบสามอาทิตย์ เกือบสามอาทิตย์
ก็คือช่วงช่วงที่มาถ่ายเสือสิงห์นี่คือออกมาจากโรงพยาบาลพอดี
ตอนนั้นก็คือวิ่งเข้าออกโรงพยาบาล
อืม
ได้คุยกับแม่ไหมคะว่าแบบน้าอ้อยมีสั่งเสียอะไรไหม
อืม ตอน ตอน ตอนกับคุณแม่ คุณแม่บอกว่าไม่ได้มีสั่งเสียนะ เพราะว่าสองคนนี้เขา
อืม
ตอนเขาสนิทกันมากอะ แล้วก็ แต่ว่าก็เป็นการให้กำลังใจกันซะมากกว่าแล้วก็
อืม
แต่ แต่น้าก็เหมือนแบบมี มีห่วง มีห่วงลูกๆ
ค่ะ
ห่วง ห่วงน้องชายน้องชายน้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็ไม่
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเพลง
อืม
พัด ปั้นจั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันดูแล แล้วก็น้าโต้งก็ยัง
อืม
ตอนนี้ก็ต้องเพลงก็เพลงเขาก็ต้องเข้มแข็งให้กับน้าโต้ง คือคุณพ่อที่คนที่ยังอยู่นะ
อืม
เพราะว่าน้าโต้งก็ ก็ ก็เสียใจเศร้าอยู่
อืม นอกจากในมุมของน้าหลานแล้ว ในมุมของนักแสดง ท่านมีตัวอย่างกับน้า ของน้าอ้อยยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าหลายคน น้อยคนมากที่จะรู้ว่าปั้นจั่นเป็นหลานน้าอ้อย
อืม
เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลย ก็คือผมก็เคยวิ่งตามน้าไปกองตอนเล็กๆเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็พอตอนโตมาเราก็ตั้งแต่เราเข้าวงการน้าบอกเสมอว่าถ้า ถ้า ถ้าหลานไปได้ด้วยตัวเองนะฮะก็
อืม
ก็ ก็ไปได้ด้วยตัวเองก็ทำนะฮะ ก็คือป้าจั่นก็ยึดหลักตรงนั้นน่ะ คือเราไม่ได้มาด้วยการแบบ อ่า
น้าอ้อย
เป็นหลานน้าอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพูดตรงๆว่าผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า
อืมๆ
<laughs> ผม ผมก็ ผมก็ไม่ได้บอกใคร ถ้าไม่มีใครถาม เพราะว่า เอ๊ะ เรา เราเป็น เรากลัวเราจะดีไม่พอ เดี๋ยวเราจะไปทำ
อืม
เสียชื่อ
เสียชื่อ
ชื่อชื่อน้าเสียชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ก็ แต่ว่าในตัวอย่างของการทำงานน้า น้าเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วหลายคนก็คง คงทราบอยู่แล้ว แฟนคลับน้าเยอะ แล้วก็ เอ่อ ใน ในช่วงเวลาของน้าตอนที่น้ายังสาวๆอยู่ ก็เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะ แล้วก็เล่นละครมาหลายเรื่องมากกับ
อืม
โอ้ แล้วก็ดังมากๆ ก็ ก็ ก็เป็น ก็จัดว่าส่วนหนึ่งที่ไอ้สปิริตวิญญาณของนักแสดงหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหน้า
อืม
ผมก็ซึมซับน้าเองมาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะก็คงได้ส่วนนั้นครับ
อืม
ร่วมงานกับน้าสักเรื่อง
อ่า มีอยู่เรื่องหนึ่งเป็น เป็นงานละครถวาย เอ่อ เป็นงานเหมือนวันพ่อหรืออะไรเงี้ย เป็นละครวันพ่อ
อืม
เทิดพระเกียรติ
อืม
อ่า ละครเทิดพระเกียรติเล่นกับน้าอ้อย
ค่ะ
อืม
คร่าวๆงานศพก็คือกี่วัน
เอ่อ ตอนนี้เนี่ย เนี่ยผม ตอนนี้เขาจะสรุปกันตอนเช้า ซึ่งผมยังไม่ทราบ เพราะว่าที่จริงตาม
ค่ะ
เอ่อ เพลง เพลงยังลังเลอยู่ว่าอยากจะเก็บร้อยวัน
อืม
หรือว่าอยากจะเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะรีบสรุปให้
อืม โอเคค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะขอถามสวิตช์อารมณ์นิดนึงเนาะ
พอไหม
ครับ
อา
ที่พ่อลงแซวอะค่ะเอาเป็น
ครับ
อยากได้เป็นลูกเขย
ลูกเขย
อ๋อที่จริงผม
อืม
เขาแซวผมมานานแล้ว
อืม
เพราะว่า เพราะว่าผม ผมกับเฟิร์นนี่ผมเจอเฟิร์นมาตั้งแต่ อาร์ เอส
อืม
อ๋อ
ผมเคย ผมเคยบอกว่าโห
ในทวิตอยู่อะ
ลูก ลูก ลูกลุง ลูกลุงนี่น่ารักนะเนี่ย
เออ
แล้วพอมีข่าวนิกกี้ผมก็ไม่ไหวแล้ว
อา
คือวันนี้เขา เขา พ่อ พ่อต้องพูดเนี่ย เพราะว่านิกกี้มันคงใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ย
อืม อา
แซวก็คือแซวกันมาสิบสิบกว่าปีแล้วไงเหรอ
ผมก็
แซวเรื่องเฟิร์นอะ
ก็ผมอะ ผมอะ คน คนรอบๆผมจะรู้ว่า ผมเคยบอกว่าไอ้เฟิร์นน่ะน่ารัก
อื
แต่ว่าตอนเด็กๆน่ารักจริง
เออแล้วตอนเนี้ย
ตอน
ตอนนี้อะ
ตอนนี้มันมันก็น่ารัก
เออ
นะ
เอา
ฮะ
ได้ไหมสเปคได้ไหม
ก็เซมาอย่าอย่าอย่าพลาดแล้วกันเซมา
อ่า
แต่คู่แข่งเยอะนะคะนิกกี้แจ็คแฟนฉันอะไรเงี้ยเจโม
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าผมแต่ว่าทางทางทางพ่อพ่อเปิดทางนี่
แฟนเก่าเขาอีก พ่อเปิดทาง อ่าเราได้ภาษี
อาเราเข้าทางพ่อ
พ่อ
บัตร
เอา
พ่อนี่ปูปูปูพรมแดงเลย
เขาไฟเขียวแล้วนะ
เข้าทางพ่อเอาเนาะ
ทายาทหมูหัน
ทำไมต้องหมูหันนะ
เออ
อ่ะเขาหมูหันไงเขาขายเขาร้านขายหมูหันไง
ร้านหมูหันเขา
ลุงลง
ลุงลงคนลุงลง
ลุงลงร้านลุงลงคนลุงลงใช่
อ๋อ อ่ะมีเปอร์เซ็นต์ไหมคะถามจริงจังค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ไหมอ๋อเปอร์เซ็นต์เอาจริงเหรอ
จีบ เออ
เออ
ไม่ไม่ทีเล่นทีจริงเหมือนนิกกี้นะ
เออ
เออ
อ่า
เพื่อนกัน
อา
เออ
เอาลุงเขาหมดหวังแล้วเนี่ย
ก็นี่แหละลุงเขาก็
เออ
แต่รักรักลุงเหมือนพ่อแหละ
อา แต่ลุ้นไม่ขึ้นใช่ไหมคะ?
สวยพออนาคตมันก็ไม่แน่หรอก
อ่า
อย่างบ้านเจ้าชู้ไง
เอา
อยู่กับใครก็ลำบาก
อ่าแล้วแสดงว่าตอนนี้ก็มีของตัวเอง
อ่า
ตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้
เออ
อืม
จริงหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ตอนนี้ขอพักรบจริงๆ
อา
เพราะว่าเอ่องาน ตอนนี้ ก็มีอีกอันหนึ่งที่มุ่งมั่นก็เรื่องกีฬาก็ไม่ไม่มีเวลาเหลือแล้วพี่แล้วก็ที่เหลือมันก็แบบ
อืม
เราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านมาเยอะละเราก็ไม่รู้ว่าเราดีพอสำหรับใครหรือเปล่า
แต่มีคนบอกว่าเราเวลาแบบตอนไม่มีแฟนงานเราจะพุ่งพรวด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 เลย
อืม
ใช่แม่บอกเสมอเลย
อืม
ว่า
อืม
ความรักกับงานเนี่ยมันจะมาไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยสวน
อืม
อืม
ทางกันมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดจริงนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เลือกงาน
เลือกเลือกงาน
เอา
เก็บตังค์ก่อน
ลังเลนะมึง
เพราะว่าแหมมีใครไม่เลือกงานล่ะ
เออ
เจอโควิดมาซะขนาดนั้นก็ต้องเลือกงานแต่ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาแล้วมัน
เออ
มันมันควบคู่แล้วมันไปงานมันไปด้วยดีด้วยก็ก็ดีนะครับ
อืม
อืม
แม่ก็อยากอุ้มหลานเขาก็บ่นอยู่ครับ
อ๋อเหรอเอา
อืม
อืม
เหรอ
ไม่กดดันนะฮะเพราะว่าผมก็เชียร์ให้น้องสาวรีบมี
เดี๋ยว
<chuckles> ให้มันมีก่อน
แล้วตัวเอง
ผลักดันภาระ
ผลักดันมาละคือตอนนี้ต้องหาหาแฟนเด็กแล้วล่ะเพราะว่า
อืม
อืม
เราแก่แล้วสามสิบสี่
คนทางมันลิบหลี่เลยใช่ไหม
อ่า
ไม่รีบหลีหรอกเพื่อนก็แค่จูงลูกมาแล้วอะ
อ่า
นั่งกินข้าวกันวันเกิดเนี่ยคนนึงเป็นคู่คนนึงเป็นคู่มันแบบเป่าเค้กเราเราก็แบบเออเว้ย
เออ
เดี๋ยวลูกโตไม่ทันเพื่อน ๆ นะ
เหงาใช่
อ่ะโสดเนาะ
โสดครับโสด
อ๋อ
เออ
ค่ะ